หนึ่งดอกนะคะ จะได้ไหมเนาะ โอ้ ดูขา ขายาวมาก นี่ค่ะ โอ้ เห็ดโคนใหญ่ ไปหากันต่อเลยค่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย ดูเข้าซุ โอ้ เมื่อวานไม่ได้มาตรงนี้ พลาดแล้วเรา ดูดิ โอ้ <laughs> โอ้ย ตาย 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 เสียดายจัง เธอจ๋า เธอจ๋าเธอ โอ้โห ตาสั้นไปนิดนึง ฟุก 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 ดูดิ เฮ้ย คิดดูมิดจอบเลย ไอ้มิดด้ามมีดเลยอะ ดูความยาวของมีด ฟุกค่ะวันนี้ โอ้โห